สวัสดีครับพี่น้องบอกกับเฮาเลาะเล่นกินเที่ยวผม มาทานพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศสวยๆงามๆอีกแล้วครับผมพี่ เอาเรือมาเล่นโคกว่ะ <laughs> ไปยังครับพากันมาแต่ไสเนาะ
อันนะครับกินข้าวปลา
<laughs> กินข้าวปลาของกินครับอ้อยแสงสิน นี่ครับ มาหอดไม้นะครับ ไม้ก็จะเป็นเขื่อนภูขามนะครับมื้อนี้บ้านเกิดนะครับ มาเล่นชะโดล่องเบิงนะครับผมกระสูบก็มีเล็กๆน้อยๆบางๆเลย เดี๋ยวกินข้าวแล้วเขาก็จะเอาเรือลงนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็จะมีโอ้หลาย character แห้งมื้อนี้ มีหอดผามานำนะครับ ขึ้นน้ำลงน้ำบ่ได้ก็สิขึ้นกกใหม่ละมื้อนี้ เนี่ยครับเขาเฮียปลา <laughs> อ้าวโอเคครับผมเดี๋ยวกินข้าวกันพี่น้องนะครับซุปหมูหมี่ ซุปหน่อไม้โอ้ยหมกปลากินหลอดด้วยซุปหมี่เห็นว่ายังโมมากคือหยัง เห็นได้ นี่ครับกินข้าวก่อนเอาครับผมพี่น้องหลังจากกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยนะครับผม เสร็จอุปกรณ์นะครับ นี่แหละครับชีวิตนักตกปลา ออกไม้เล่นๆกัน เอาครับพี่น้องลงไม้เรียบร้อย แต่ว่าบริทายสร้างอ้อยไหมทรงขืนกงไม้ไว้กับหนาไม้นะครับผม นี่ครับไม้เขื่อนภูขามนะครับผม นี่แหละเราเล่นกินมาจุดของไฟกับอยู่พระลานหินตัวนี้นะครับแล้วก็อยู่ยอดเขานะครับผม วันนี้มีโอกาสก็เลยมาหากินข้าวปลาผ่อนคลายพี่น้อง ธรรมชาติบำบัดเนาะหัวหน้าเนาะ บ่ต้องไปคิดหยังมากมายครับผมได้บ่ได้นั่นเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับแต่ว่าขอให้ได้มาก่อน มาผ่อนคลายมาพักผ่อนนะครับผม นี่ครับตอนนี้กำลังออกไม้ขึ้นไปแง่ผลก้อนเลยมาเว้ย แง่ผลเลย กระสั่งนี่วะ เอาครับพี่น้องลงเรือเรียบร้อยนะครับเดินทาง นี่ครับ เดี๋ยวผมจะข้อกระสูตรให้หัวหน้าอุ้ยเพิ่น ข้อประโดนะครับ แบ่งหน้าที่กันมานี่ มาครับมาแล้วครับผม มาทานแล้วพี่น้อง มาทานมาทาน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
น้ำใหม่นี่
จัดเลยครับอาจารย์สอนกระสูบหน่อย
เล็กๆน้อยๆครับอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย มาทานนี่
โอเค
ครับผม นี่นะครับปลาภูขาม เอาครับพี่น้องเดินเคลื่อนไม้ไปเรื่อยนะครับตอนนี้กระสูบก็มีหา6 7แต้มนะครับผมแต่ว่ากับตัวใหญ่นะครับสร้างอ้อยกับยิ่งนะครับนัดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ จะผลจะไหนนะครับแต่ว่าตอนนี้เขากับ ไหลเรือไปนะครับ ลากผ้านี้ดู กบแหม เอาครับลาไปเรื่อยๆมีแต่กระสูบหน่อยพี่น้องสูบจุดนะครับผม พอได้ย่างเที่ยงนะครับ ชะโดกะบ่มีเนาะหัวหน้า ตีกระสูบขึ้นมาโชว์นะครับจักตัวเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณบ่ายๆนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นย่างปลากินนะครับบ่ก้อยมานี่ ย่างตัวละคำตัวละคำเนาะพอเนาะ <coughs> นี่ครับเป็นภูเขานะครับอ้อมๆแต่ว่าวัยรุ่นก็ สร้างเอาไว้ครับลงแล้ว <laughs> ยิ่งว่าถือปลาอยู่เลยก็จะ คนครับนาเขื่อนนะผม นาเขื่อนก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะครับมาตีกระสูบนะครับหรือว่ามาเล่นนาดินนะครับ เป็นหมองพักผ่อนหย่อนใจครับผมภูเขาขามนะครับยินดีต้อนรับนะครับผม หาพักผ่อนพี่น้องเอ้ยนะครับ ได้บ่ได้เป็นของอีกเรื่องนะครับผม บรรยากาศสุดยอดครับเขื่อนภูเขาขามนะครับ ตำบลหนองทะน้ำอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้อง บังไฟก็ใกล้จะเริ่มแล้วครับเมื่อคืนนี้ก็เล้ากงนะครับได้20กว่าบังครับ ท่อนิ้วครับผม สี่ท่านใดสนใจก็ทักไปในเพจนะครับผมตะไลนะครับ เอาลงครับ มาครับผมว้าวเมืองใส่พี่น้องเมืองใส่ <laughs> เฮ้ยยะยะไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ ไอ้ยะเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นผลงานนะครับผม ของนักฟิชชิ่งนักตกปลาเฮานะครับ
ตัวงามตัวนี้ตัวนี้เนาะ
<laughs>
ไปแล้ว
มันมีแตนตัวละตัวคือไล่เขาเลย ระวังนะครับพี่น้องต่อใหม่ต่อหยังนะครับในเขื่อนในแม่น้ำนะครับมันจะมีแตนล่ามนะครับผม อันตรายถึงชีวิตนะครับให้ระมัดระวังนะครับ อย่าเคลื่อมแต่น้ำปลาเนี่ยห่วย <laughs> นี่ครับผม ตื่มกันนี่ครับ กระสูบภูเขาขามครับผมพี่น้อง พอได้กินเที่ยงนะครับ เอาครับผมพี่น้อง หลังจากขึ้นมานะครับ ดังไฟเรียบร้อย ย่างครับย่างกับเจียวเลย ก่อน เยอะ เรียบร้อยครับผม ปิ้งปลากระสูบ ฝีมือเสียบใหญ่เฮา
แถวครับมาตรฐาน
มาทาน มื้อนี้บ่ได้ตื่นเต้นแน่นอนมื้อนี้เนาะ
บ่ได้ตื่นเต้น
บ่ได้เหยียบจ้าเฮาต้องหาหม่องตื่นเต้นใหม่บ่ นี่ครับ สร้างอ้อยกับ ในร้านเด็กบนดอกก็ ปูนพ้ากับป้างางนี่พี่น้องพุ่น
เอาถึงโขกเอาถึงในน้ำเอาถึงใต้น้ำมือนี่ สามชาแนลเลยพี่น้อง แต่ว่าก็
ก็ได้แก่เอาจำเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
เอาได้แก้
ปูยาเพิ่นให้กินในยากอู้ดำหมอดเนื้อเลยพอ เอ้ามันก็เคยเห็นในแนวนี่
ตามหัวเหนือเนาะ
เคยเห็นหมู่พี่น้องมันจุดหอดทั้งในเลย อู้แสดงว่าปลาพันปีเลย นี่ครับจำให้เจ้าที่เจ้าทางครับนี่เป็นประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องการกินข้าวปลานะครับผมสิ่งที่ขาดนอกเนื้อบ่ได้นะครับก็คือการให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนะครับ มาฮอดกะจำให้นะครับพอมากินนะครับกะ
ร้านตัวใหญ่
น่ะ ว้าวเหมือนแต่เพิ่น
เอาอ้อยมา เร่ง
นี่ครับ มากินข้าวนำกันครับพี่น้องปิ้งปลาสูตรกับเจียวนะครับมื้อนี้
นี่นะครับมากินของปลา
ง่ายๆนะครับก้อยมันก้อยหลายเทื่อแล้วเนาะ ลองแบบอย่างเบิ่งนี่โอ้
หลายสูตรแล้วเนาะ
มาครับผมพี่น้องปิ้งปลากระสูบนะครับ
มันบ่อ่อน
กับหัวหน้าเพื่อนนะครับผมนี่
มามามาลงมือเลย
มาครับผมพี่น้องกินข้าวนำกันนะครับจ้างไว้งาบ <laughs> เป็นไงหัวหน้า
ชิมหัวมันดอก
โอ้คำเดียวเลยมาตาเนี่ยครับ นี่ครับปลาปลาครับผมใบเคียงอ่อน
มากกับหัวปลา
เฮ้ย
ใช้มากไปเคยมือครับ
พี่ครับหัวหน้าประเทศแล้วหัวหน้าประเทศแล้วมันดำหัวไหนเนาะท่านก็เคยเห็นนี่ครับพี่น้อง
โอ้ เราก็เคยสังเกต
บ้าม่วนน่ะเขาเห็นมันมีทางไหนดิคือเขาก่อยว่าเขาบริอย่าง โอ้ เป็นไงครับ
แซ่บครับ
สุดยอดพี่น้อง
หวานหวาน
เขาปลานะครับ ปลากระสูบมันนี่ สุดล่ะชีวิต
มันแก่แต่อ้อย
ไม่แม็กเลยอ่ะ
เนี่ยเบิ่งไกลเรื่องคืออ่อนเด้
อ้าว
ใบมันเธอถือยางมาทั้งนี้มาแล้วมันคือดังกากๆแล้ว เบิดเลยไปฝาก มีขี้มินต้นเนาะ
พระสิทาพังพระตีเพ่นแต่กาเวลาพัก มีเลยพามากินข้าวเที่ยงเลย
เป็นหมดสันเพียนเด้ สายดงเนาะ มาครับพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อครับผม นี่โอ้ยปิ้งปลากระสูบเอาครับผมพี่น้องเรียบร้อยนะครับผมหลังจากกินแล้วนะครับกะ ขยะนะครับผม นี่นะครับไปใส่มาใส่สิ่งสำคัญที่สุดคือขยะนะครับพี่น้อง ฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดนะครับให้ธรรมชาติคงอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ฝาก FC หรือว่า ครูบาอาจารย์หรือว่านักตกปลาทั้งหลายนะครับผม ในการหาอยู่หากินนะครับพี่น้อง นี่ครับเก็บให้เรียบร้อยนะครับผม ธรรมชาติอยู่จังไดก็ให้อยู่คือเก่านะครับ เก็บนี่บ่แม่นเก็บถิ่มนี่นะครับผมเอาเมื่อน้ำนะครับ เราต้องไปถิ่มขยะให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ ครับผม โอเคครับเก็บ ให้เรียบร้อยพี่น้อง นะครับสำหรับคลิปมื้อนี้ก็จบไปแต่เพียงส่ำนี้นะครับ ดับไฟพร้อม มาตรฐาน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราดีกินนะครับพี่น้องว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้ครับ พอกันคลิปหน้าผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ ไปเลยพี่น้องเมื่อวานนี้